สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับดวงเฉพาะกิจเย้วันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดดวงเฉพาะกิจวันที่ 2 พฤษภานี้ วันไหนจะมีโชคมีลาภบุญหล่นทับนะคะ หรือเป็นเศรษฐีนีหน้าใหม่ ว้าว มาค่ะมาค่ะมาค่ะมาดูกันเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะดูนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งคอมเมนต์ตรงนี้ คอมเมนต์ตรงนี้นะคะ เมนให้หมดนะ กดหัวใจ พิมพ์คอมเมนต์ บันทึกคลิปหรือกดแชร์ก็ได้ รวมถึงถ้าพี่ๆเห็นแพลตฟอร์มไหนนะคะว่าแพลตฟอร์มให้ดูกันเลยนะคะ เห็นแพลตฟอร์มไหนติดตามแพลตฟอร์มนั้นออกไปนะจ๊ะที่รักจ๋า ถนัดเล่นแพลตฟอร์มไหนติดตามแพลตฟอร์มนั้นออกไปจ้า มาค่ะ เรามาดูกันดีกว่า ขอให้ทุกคนนะคะ เพ่งจิตมาที่ไพ่ในมืออาจารย์ จากนั้นท่องนะโมตัสสะ3จบเราจะใช้ไพ่1ใบเป็นตัวฟันโชเดะว่าวันที่ 2 พฤษภานี้ดวงจะเป็นเยี่ยงไร วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ มาจ้าชแวบชแวบชแวบ ดวงเฉพาะกิจดวงเฉพาะกิจ 2 พฤษภานี้ 2 พฤษภานี้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ดวงจะเป็นยังไงปุ๊บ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 โอ้โห วันที่ 2 พฤษภานะคะ เล่นแต่น้อยและโคตรจะพอเพียงเลยนะคะ หรือถ้าปฏิเสธได้ปฏิเสธไปก่อนนะจ๊ะแม่จ๋าพี่จ๋ารวมถึงใครที่เกิดวันจันทร์นะคะ ถ้าคุณจะไปเอฟฉลากกินแบ่งรัฐบาลอย่ารีบร้อนนะ บางทีอาจจะเจอในลักษณะของเลขเหมือนแต่สอดไส้หรือบางคนเจอในลักษณะของเลขเหมือนแต่ วันที่คนละปีเตือนแล้วนะ เพราะไพ่สามดาบคือไพ่ของการเสียความรู้สึกเหมือนจะได้แต่พี่ไม่ได้นะจ๊ะเหมือนจะได้และพี่ไม่ได้พูดตรงๆ2 พฤษภาข้ามได้ข้ามเด้ออย่าเพิ่งไปสนใจมันนะเล่นเอาสังคมเล่นแบบเล่นแบบเอาเมาส์มอยเมาส์มอยกับเพื่อนๆก็พอนะจ๊ะที่รักค่ะฟันตรงๆจ้า คนเกิดวันอังคารอังคารอังคารโป๊ะโอ้โห คนเกิดวันอังคารนะคะ คะแนนเต็ม10โอ้โหก็ไม่อยากจะบอกคลิปมันก็ไม่น่าจะได้เอาเป็นว่าคนเกิดวันอังคารจ๋า อารมณ์โคตรเสียเลย ต้นเดือนเป็นเดือนของการที่คุณอารมณ์เสียอารมณ์วีนบริวารนำแต่เรื่องมาให้เอะอะก็ปวดหัวเอะอะก็มีแต่ปัญหาเอะอะก็รู้สึกว่าใครๆก็จ้องจะเอารัดเอาเปรียบพี่เฮ้ยแต่คุณต้องดูผลของการกระทำก่อนนะว่าคุณไปเอาเปรียบเขาก่อนหรือเปล่าบางทีคุณอาจจะไปเอาเปรียบเขาก่อนก็ได้นะผลของกรรมเลยตามสนองคุณนะจ๊ะใครที่เกิดวันอังคารนะคะ ต้นเดือนหรือ2 พฤษภาเป็นช่วงของการที่ระวังในเรื่องของคนรอบๆข้างนำเรื่องมาให้ ถามว่า F ดีไหมไม่สมควร F ค่ะ มองข้ามได้มองข้ามนะ แสดงว่าถ้าเป็นแบบลักษณะแบบนี้คุณอาจจะเจอในลักษณะของฟังดีนะ เจอในลักษณะของเลขเดิมค่ะเตือนเลยมีสิทธิ์มาเลขเดิมเพราะต่างคนรู้สึกว่า ได้หรอได้หรอได้หรอ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพุธวันพุธจากวันพุธแบบปุ๊บ วันพุธนะจ๊ะวันพุธนะจ๊ะได้ไพ่เด็กหนุ่มถือไม้เท้าตรงๆซื่อๆนะคะทำงานค่ะโอ้โห อาจารย์มองว่า2พฤษภานี้แนวทางอาจจะเลขเดิมนะจ๊ะอาจจะเลขเดิมไปกลับนะคะอาจจะเลขเดิมแค่แบบอาจจะออกอะไรนะจำไม่ได้ว่าล่างออกอะไรอาจจะแบบเลขเดิมไปกลับกันอ๋อออก97งวดหน้าอาจจะออก79นะแม่จ๋าระวังกันนิดนึงนะคะเพราะว่า3วันแล้วเป็นไพ่ของการที่ทำงานหาเงินหาเงินทำงานค่ะไม่โฟกัสในเรื่องโชคลาภจะดีที่สุดนะคะอ่ะขออนุญาตใบนิดนึงใบนิดนึงเดี๋ยวคนเกิดวันพุธรู้สึกว่าเอ้ยอาจารย์ไม่ได้แบบดีต่อใจเลยใครเกิดวันพุธให้ซื้ออายุคนที่น้อยกว่าตัวเองหรือให้เด็กหรือคนอายุน้อยกว่าหยิบฉลากกินแบ่งรัฐบาลให้ พอจะมีโชคมีลาภบ้าง หรือใครที่เกิดวันพุธ ไปซื้อกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือเด็กที่ขายรถฉลากกินแบ่งแบบอายุแบบ20-30 ต้นๆอย่างเงี้ยค่ะเด็กหนุ่มเงี้ยโอ้โหชอรอหน่อยไปซื้อตรงนั้นค่ะมีสิทธิ์ได้สูงนะจ๊ะฟันตรงๆจ้า มาจ้ามาจ้าไม่เสียเวลานะคะคนเกิดวันพฤหัสบดีพฤหัส2พฤษภาคมนี้เป็นไงปุ๊บโอ้โห ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะเอากลับมาก่อนเฮ้ยบอกก่อนนะว่าเปอร์เซ็นต์คุณมีโชคมีลาภสูงถึง 80% นะและคิดไม่ออกทะเบียนบ้านให้โชคให้ลาภน่าสนใจและน่าสนใจละเพราะไพ่7เหรียญคือไพ่ทรัพย์ในดินสินในน้ำเป็นไพ่ของทะเบียนบ้านให้โชคให้ลาภเจ้าที่ให้โชคให้ลาภเจ้าที่เอ็นดูตัวเองโอ้โห หวานเจี๊ยบใครอยู่คอนโดหรืออะไรที่พักผ่อนนอนหลับซื้อเลขที่บ้านบอกได้เลยนะคะว่า very good 80% แล้วนะคิดอะไรไม่ออก ทะเบียนบ้านให้โชคให้ลาภนะคะหวานเจี๊ยบโหค่อยมีกำลังใจกับเขามาหน่อยนะ คนเกิดวันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์ปุ๊บโอ้โห วันศุกร์นะคะตามวันพุธไปเลยค่ะเพราะวันศุกร์คุณมาติดไพ่ควีนถือไม้เท้าเป็นไพ่ของการทำเงินทำงานทำงานทำเงินหาเงินหางานหางานแล้วหาเงินถามว่าโชคลาภมีไหมมีแต่น้อยแต่พอเพียงอยู่ประมาณ 50% ไม่ได้มากไม่ได้น้อยแต่ที่อาจารย์ให้เป็นเปอร์เซ็นต์เพราะว่าบางคนโหทำบุญมากมายไก่กองบางคนคิดดีทำดีคุณก็ต้องให้เขามีกำลังใจบ้างดีไม่ใช่บอกโอ้โหหนูคิดดีทำดีบางคนเกิดวันศุกร์ไม่เคยคิดดีให้เขาได้บ้างใครคิดดีเอาไปใครคิดไม่ดีก็เอาแล้วแต่กรรมแค่นั้นพอนะจ๊ะแต่คนเกิดวันศุกร์เลขคุณอยู่รอบที่ทำงาน บางทีไปซื้ออุปกรณ์ ออฟฟิศ ได้เลขนี้มาพอไปจ่ายเงินเลขนี้อีกแล้วเขาเรียกว่าเลขซ้ำๆก็ F ได้ F เด้อโหหวานเจี๊ยบนะพฤหัสกับศุกร์วันนี้หวานเจี๊ยบนะ วันเสาร์วันเสาร์วันเสาร์2พฤษภาเป็นไงปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห คนเกิดวันเสาร์นะคะ หวานเจี๊ยบพอๆกันค่ะ เพราะคนเกิดวันเสาร์คุณได้ไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ ทะเบียนรถให้โชคให้ลาภเดินทางก็ให้โชคให้ลาภและใบให้แบบจุกๆ ตรงที่ว่ารถคันสีมืดๆรถคันสีดำๆจะให้โชคให้ลาภคุณนะจ๊ะแม่จ๋าพ่อจ๋าค่ะ และที่สำคัญนะคะ อัศวินถือเหรียญบอกได้เลยว่าเป็นเดือนของการเดินทางนะคะ เดินทางแล้วก็จะเลิศเดินทางก็จะดีเดินทางก็จะมีเงิน ไม่ค่อยได้อยู่กับบ้านเฝ้าแต่เรือนนะคะ เดินทางแน่นอน1,000,000%ค่ะไหว้แม่ธรณีกับแม่ยานางรถบ้างนะคะ แม่จะฟันตรงๆครับผม สุดท้ายที่สุดนะคะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์2พฤษภาเป็นไงปุ๊บโอ้โห ผู้ที่ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ บอกได้เลยว่าใบให้เลขเก่าคุณอะ ที่คุณอะตามมาอย่าทิ้งนะทิ้งปุ๊บออกปั๊บทิ้งปั๊บออกปุ๊บมนุษย์ชอบเป็นอย่างนี้ทิ้งปั๊บออกปุ๊บทิ้งปุ๊บเห็นค่าโอ้โหเป็นอย่างนี้เลยนะจ๊ะแม่จ๋าเพราะว่าคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คุณมาติดไพ่5ถ้วยนะคะไพ่5ถ้วยคือไพ่เลขเก่าๆเป็นไพ่เหตุการณ์เก่าๆเป็นไพ่ของการที่โอ้ยวันนี้ไม่อยากซื้อไม่อยากซื้อไม่อยากซื้อดันออกจ้ะแม่จ๋าพี่จ๋าโอ้โหรู้สึกว่าเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดเลยนะจ๊ะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าเลขเก่าๆนะคะ ถ้าวันนี้นะคะให้พี่หมอสรุปนะคะ คนที่มีสิทธิ์มีโชคมีลาภสูงก็คือคนเกิดวันพฤหัสและคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ มีสิทธิ์มีโชคมีลาภสูง แต่ให้ the best เลยคือวันพฤหัสบดีค่ะ ยังไงก็ดูดวงครั้งนี้นะคะ เอาไปเป็นแนวทางการใช้ชีวิตนะคะ อย่าไปยึดติดเด็ดขาดเนาะดูให้เป็นอรรถรสนะคะ ดูให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นกิมมิคกิมมิคดูให้มีความสุขนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเพิ่มเพื่อนกันออกไปนะคะ follow you follow me กันด้วยนะคะ วันนี้พี่หมอไปกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย